ป๋าเทพ โพธิ์งามยอมขายสมบัติเปิดโรงงานขนม เรียกได้ว่าห่างหายจากหน้าจอไปนานพอสมควรสำหรับเทพ โพธิ์งาม ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้หันไปทำธุรกิจขนม ก่อนออกมาอัปเดตชีวิตเผยรายได้ธุรกิจล่าสุดลดฮวบจาก สองหมื่น เหลือ สองถึงสามพัน ซึ่งต้องบอกว่าชีวิตพักหลังๆขึ้นขึ้นลงๆไม่น้อยเลยทีเดียว โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ยอมรับกลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง พร้อมร่วมเปิดตัวรายการใหม่โจ๊กตัดโจ๊กที่ช่อง เวิร์กพอยต์ ยี่สิบสาม งานนี้เทพ โพธิ์งามก็ให้สัมภาษณ์ว่าแม้ว่าระยะหลังจะไม่ค่อยรับงานรายการโทรทัศน์มากนัก แต่ครั้งนี้ถามว่าทำไมใจอ่อนกลับมารับรายการที่หม่ำเขามาชวน ไปรายการอื่นก็ขี้เกียจ ไม่รู้จักกันมั่ง มาตรงนี้เหมือนเจอเพื่อนฝูง นอกจากนี้ตลกคนดัง อย่างเทพ โพธิ์งามยังบอกอีกว่า นอกจากรายนี้แล้วตอนนี้ตนยังมีงานกำกับหนังอีกเรื่องนึง ซึ่งจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้า ซึ่งมีคนเขาลงทุนให้ เขียนบทและกำกับเอง โดยภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวจะใช้ทุนกว่า สิบ ล้านบาท โดยจะทำเป็นหนังบู๊ผสมดราม่า โดยจะเอาเน็ตไอดอลที่มีคนติดตามพวกนี้มาแสดง ส่วนความคาดหวังว่าตั้งใจจะให้เป็นงานระดับ หนึ่งร้อย ล้านไหม เทพตอบว่าได้กำไร แปดถึงเก้า ล้านบาทก็ถือว่าพอใจแล้ว จะมาอะไร หนึ่งร้อย ล้าน ถ้ามันจะขาดทุนมันก็ขาดทุน ถ้ามันจะได้มันก็ได้ อะไรจะไปบังคับมันได้ล่ะ หนังน่ะเหมือนซื้อหวยรางวัลที่หนึ่ง คิดดูว่าจะไปรู้ได้ยังไงว่าคนชอบแนวไหน เหมือนเพลงทำออกมาเพลงเดียวหากินได้ทั้งชีวิต แต่มันจะมีอีกไหมที่เป็นแบบนี้ มันก็ต้องค้นหา แต่ส่วนมากก็ฟลุกนะ ศิลปินบ้านเราส่วนมากออกไปทางฟลุก แล้วป๋าจะฟลุกบ้างไหม เทพบอกว่าถ้ามันฟลุกก็ถือว่าแปลก ถ้ามันไม่ฟลุกแล้วเจ๊งอย่างเก่าก็ถือว่าปกติไป ส่วนธุรกิจขนมเปี๊ยะที่ทำอยู่เทพบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังพอขายได้อยู่ แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งป๋าอยู่แต่ในไร่ คนเข้าไปแต่ละทีก็ปวดหัว ยอดขายลดลงอยู่แล้ว สินค้าทุกอย่างขนมเปี๊ยะเคยได้ สองหมื่น เดี๋ยวนี้ได้ สองถึงสามพัน ประมาณนี้แหละ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอทอินโฟ ขอบคุณค่ะ